ข่าวด่วนช่วงบ่ายโมงฟุตบอลไทยประจำวันที่ 13 ตุลาคม 2568 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของบ่ายโมงนี้กันดีกว่าเรามาเริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้อะไรยังไงช่องการถ่ายทอดสดทีมชาติไทยชุดใหญ่บุกไต้หวันนัดที่ 2 แมตช์ชี้ชะตาเอเชียในวันพรุ่งนี้เวลา 17:30 น.ถ่ายทอดสดทางช่องไทยรัฐทีวีช่อง 32 เทเลวิชั่นนาวและก็ YouTube BG Sport โดยกันนี้มาสดาอิชิอิหัวหน้าโค้ชชาวญี่ปุ่นเตรียมที่จะนำทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่ทำศึกเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือกนัดที่ 4 ช่วงฟีฟ่าเดย์ช่วงเดือนตุลาคมบุกถิ่นทีมชาติไต้หวันวันที่ 14 ตุลาคมเวลา 17:30 น.ตามเวลาของประเทศไทยณสนามไทเปมูนิสิปอลสเตเดียมประเทศไต้หวันถ่ายทอดสดทางช่องไทยรัฐทีวีช่อง 32 เทเลวิชั่นนาวและก็ YouTube BG Sport โดยอิชิอิจำเป็นต้องพาทีมชนะสถานเดียวเท่านั้นเพื่อโอกาสในการเข้าไปเล่นในรอบสุดท้ายรายการถ้วยใหญ่สุดของทวีปเอเชียโดยสถานการณ์กรุ๊ปดีทัพช้างศึกทีมชาติไทยรั้งอันดับที่ 3 ของตารางคะแนนไปทั้งหมด6แต้มเท่ากับเติร์กเมนิสถานศรีลังกา แล้วก็แต่ว่าแตกต่างกันที่ผลต่างประตูได้เสียซึ่งเติร์กเมนิสถานแข่งไป3นัดมี6แต้มผลต่างบวก2ศรีลังกาแข่งไป3นัดมี6แต้มผลต่างบวก2ไทยแข่ง3นัดมี6แต้มผลต่างบวก1และก็ชนิชไทเปแข่งไป3นัดยังไม่มีแต้มผลต่างลบ5ในขณะนี้ก็เป็นว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เดือดแน่วันนี้ 3 ช่องทางการถ่ายทอดสดทีมชาติไทย U17 ปีปะทะเติร์กเมนิสถานประเดิมศึกใหญ่ระดับทวีปนัดแรกโดยงานนี้แฟนบอลไทยส่งใจเชียร์ 13 ตุลาคมเวลา 18:30 น.โดยถ่ายทอดสดทางช่องนะฮะผมYouTube ไทยรัฐสปอร์ต YouTube BG Sport และก็เพจไทยวูแมนฟุตบอลโดยฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีลงทำศึก AFC U17 ปี Women ASEAN Cup China 2025 Qualifier รอบคัดเลือกกรุ๊ป F ร่วมสายกับเติร์กเมนิสถานเนปาลโดยจัดขึ้นระหว่างวันที่ 13-17 ตุลาคมที่สนามชลบุรีสเตเดียมจังหวัดชลบุรีประเทศไทยทีมชาติไทยพบกับทีมชาติเติร์กเมนิสถานวันที่ 13 ตุลาคมเวลา 18:30 น.ณ สนามชลบุรีสเตเดียมถ่ายทอดสดทางช่อง YouTube ไทยรัฐสปอร์ต YouTube BG Sport เพจไทยวูแมนฟุตบอล สำหรับการแข่งขันในรอบคัดเลือกในครั้งนี้จะคัดเอาเพียงแค่แชมป์กลุ่มทั้ง 8 กลุ่มผ่านเข้าไปสู่รอบสุดท้ายศึก AFC U17 ปี Women ASEAN Cup China 2026 ที่ประเทศจีนร่วมกับทีมที่ได้สิทธิ์โดยอัตโนมัติได้แก่จีนที่เป็นเจ้าภาพเกาหลีเหนือแชมป์เก่าญี่ปุ่นรองแชมป์เก่าและก็เกาหลีใต้อันดับ 3 ครั้งก่อนการแข่งขันรอบสุดท้ายจะจัดขึ้นในช่วงเดือนเมษายนปี 2569 เพื่อจะเฟ้นหา 4 ทีมตัวแทนจากทวีปเอเชียผ่านเข้าไปสู่การแข่งขันฟุตบอลเยาวชนชิงแชมป์โลกรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปี 2026 ที่ประเทศโมร็อกโก แฟนบอลไทยร่วมส่งแรงใจแรงเชียร์ให้ชบาแก้ว U17 ปีได้สร้างประวัติศาสตร์บนแผ่นดินไทยพร้อมกับคว้าสิทธิ์ไปลุยเอเชียให้ได้ในครั้งนี้กันด้วยนะครับ ก็ฝากไปให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์ทีมชาติไทยทุกชุดเลยนะฮะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ 1 ตัวเต็งกุนซือทีมชาติไทย จัดทัพ 11 ตัวจริงบุกไต้หวัน 2-0 เซอร์ไพรส์ตำแหน่งมิเกลสัน เทพเตอร์ โดยกันนี้ 1 ตัวเต็งกุนซือของทีมชาติไทยจัดการจัดทัพ 11 ตัวจริงในการบุกไต้หวันนัดที่ 2 นี้ให้เลยนะฮะ เมื่อความเคลื่อนไหวของบาสดาเอชิอิหัวหน้าโค้ชชาวญี่ปุ่นเตรียมที่จะนำทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่ทำศึกเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือกนัดที่ 4 ช่วงฟีฟ่าเดย์ช่วงเดือนตุลาคม บุกถิ่นทีมชาติไต้หวันในวันที่ 14 ตุลาคมนี้ เวลา 17:30 น.ตามเวลาของประเทศไทยณ สนามไทเปมูนิซิปอลสเตเดียมประเทศไต้หวัน อิชิอิจำเป็นต้องพาทีมชนะสถานเดียวเท่านั้น เพื่อโอกาสในการเข้าไปเล่นในรอบสุดท้าย รายการถ้วยใหญ่สุดของทวีปเอเชีย ล่าสุดเองโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐกุนซือทีเดอะตุ๊กนะฮะปิยพงษ์ผิวอ่อนกองหน้าระดับตำนานของทางฝั่งทีมชาติไทย ยกให้นะผมเหมาะสมทำหน้าที่กุนซือทีมชาติไทยชุดใหญ่มากที่สุดในเวลานี้ได้ออกมาจัดทัพขุมกำลัง 11 ตัวจริง ทีมชาติไทยชุดใหญ่ชุดบุกไต้หวัน ผ่านรายการแตงโมลงปิยพงษ์ยิง พร้อมฟันธงทีมชาติไทยชนะไต้หวันแน่ โดยเซอร์ไพรส์วางวีรเทพป้อมพันธ์ยืนคู่เซ็นเตอร์แบ็กพร้อมกับวางนิโคลัสมิเคลสันยืนปีกขวาให้กับทางด้านของฝั่งทัพช้างศึก โดยมองว่าวีรเทพป้อมพันธ์จะสามารถออกบอลได้ในทุกจังหวะจากแดนหลังสู่แดนหน้า ส่วนนิโคลัสมิเกลสันก็เห็นชัดเจนแล้วจากนัดที่แรกนะฮะที่บุกทะลุทะลวงเหมาะขึ้นไปยืนเป็นปีกครอสบอลสร้างโอกาสให้กับทีมได้ดี โดยผัง 11 ตัวจริงโค้ชเตี้ยมีดังต่อไปนี้ เริ่มที่ผู้รักษาประตูจะเป็นปฏิวัติคำไหมจากทรูแบงคอก สุวนัทบริรัตน์จากการท่าเรือ FC สรงคารพรหมสุภาจากสุโขทัย FC วีรเทพป้อมพันธ์จากทรูแบงคอก อภิสิทธิ์โสรดาจากราชบุรี FC กองกลางก็จะเป็นทิติพันธ์พ่วงจันทร์จากทรูแบงคอก เสกสรรราตรีจากระยอง FC นิโคลัสมิเคลสันจาก SV เอเวอร์สเบรก ชนาธิปสงกรสินจาก BG ปทุมและก็สุภโชคสารชาติจากทางด้านของคอนเซสปโรกองหน้าก็จะเป็นธีรศักดิ์เผยพิมายจากการท่าเรือ FC นี่ก็เป็นการคาดการณ์ 11 ตัวจริง และก็ทำนายสกอร์ไว้ล่วงหน้าเลยนะฮะ ในสไตล์ของโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงทัวร์เดือดแฟนบอลอินโดนีเซีย จุดแฮชแท็กไล่ไคเวิร์ชทอเฮียหลังตกรอบบอลโลกในครั้งนี้ โดยแฟนบอลอินโดนีเซียระบุเลยนะว่าโพสต์ติดแฮชแท็กไคเวิร์ช out และก็เอริก out ไล่แพทริกไคเวิร์ชกับเอริกชอเฮีย หลังจากที่ทีมชาติอินโดตกรอบคัดเลือกฟุตบอลโลกปี 2026 พร้อมตะโกนเรียกชื่อชินทายองกึกก้องทั่วสนามเลยนะ แฟนบอลหลายคนของอินโดนีเซียขับไล่แพทริกไคเวิร์ชกุนซือทีมชาติอินโดนีเซียและก็เทลิเอริกชอยเฮียประธานสมาคมฟุตบอลอินโดโดยการตั้งแคมเปญไคเวิร์ช out และก็เอริก out บนทวิตเตอร์เครือข่ายสังคมออนไลน์ชื่อดังหลังจากที่พวกเขาอดไปเล่นในศึกฟุตบอลโลกปี 2026 รอบสุดท้ายเป็นที่แน่นอนอยู่แล้ว โดยไคเวิร์สถูกดึงเข้ามาคุมอินโดนีเซียแทนที่ชินแตยงเมื่อวันที่ 8 มกราคมที่ผ่านมาด้วยสัญญา 2 ปีซึ่งมันก็ทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์หนักพอตัวหลังจากที่ชินแตยงเคยพาอินโดนีเซียผ่านรอบคัดเลือกรอบ 2 ของศึกฟุตบอลโลกปี 2026 โซนเอเชียมาได้รวมไปถึงทำผลงานได้ดีในระดับหนึ่งในการเล่นรอบคัดเลือกรอบ 3 ที่เกิดขึ้นท้ายที่สุดแล้วไคเบิร์ตก็พาทีมจบรอบคัดเลือกรอบ 3 ด้วยการเป็นอันดับที่ 4 ของกลุ่ม 4 และก็มาเล่นรอบคัดเลือกรอบที่ 4 ต่อซึ่งในรอบที่ 4 เนี่ยไคเบิร์ตก็พาทีมแพ้ทั้งซาอุดิอาระเบียและก็อิรักจะทำให้พวกเขาตกรอบแน่นอนอยู่แล้ว เรียกว่างานนี้กระแสต่อต้านหนักเลยนะฮะของทางฝั่งอินโดทันทีที่จบเกมแพ้อิรักไป 0-1 เมื่อวันที่ 11 ตุลาคมที่ผ่านมาแฟนบอลอีเหนาก็กลด่าไคเวิร์สและก็ทอยเฮียนะฮะอย่างหนักจนจุดกระแสขับไล่ทั้งคู่โดยมีก็อย่างเช่นว่าอย่าทำให้กรรมการเป็นแพ้รับบาปได้ไหมคืนนี้นักเตะทุกคนทำไม่ดีมากๆแล้วคนที่โง่คือแพทริกไคเวิร์ชที่วางแผนแปลกๆในเกมที่แพ้ซาอุดิอาระเบียน่าสงสัยเหลือเกินว่าเขาได้ค่าเหนื่อยเท่าไหร่พวกนายไม่ได้ล้มเหลวเลยคนที่ล้มเหลวคือไอ้โง่เอริกชอเฮียต่างหากนี่เหรอผลงานของทีมโค้ชที่ดีที่สุดและขอบใจวะที่ทำลายฝันของพวกเราเป็นต้นท่านี้หลังจบเกมแพ้อิรักแฟนบอลหลายคนของอินโดนีเซียที่เข้าไปชมเกมในสนามก็ตะโกนชื่อดังของทางแทยงนะฮะดังลั่นในครั้งนี้อีกด้วยท่านี้แพทริกไคเวิร์ชเข้ามาคุมทีมชาติอินโดนีเซียแทนที่ชินแทยังกุนซือชาวเกาหลีใต้เมื่อต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมาคุมทีมลงสนาม 8 นัดทุกรายการชนะไป 3 เสมอ 1 แพ้ไป 4 โดยแพ้ออสเตรเลีย 1-5 เยือนคัดบอลโลกชนะบาห์เรน 1-0 เย่าคัดบอลโลกชนะจีน 1-0 เย่าคัดบอลโลกแพ้ญี่ปุ่น 0-6 เยือนคัดบอลโลกชนะไชนีสไทเป 6-0 เย่าอุ่นเครื่องเสมอเลบานอน 0-0 เย่าอุ่นเครื่องแพ้ซาอุดิอาระเบีย 2-3 สนามกลางคัดบอลโลกและก็แพ้อิรักไป 0-1 สนามกลางคัดบอลโลกในครั้งนี้ก็ถือว่างานนี้กระแสต่อต้านนะฮะเอริกทอเฮียเนี่ยกับทางด้านของแพทริกไคเวิร์ดค่อนข้างจะรุนแรงของฝั่งอินโดต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าเขาจะสามารถต้านกระแสแฟนบอลที่เรียกร้อง ชินแทยังให้กลับมาได้หรือไม่และนี่ก็เป็นข่าวด่วนช่วงบ่ายโมงฟุตบอลไทยประจำวันที่ 13 ตุลาคม 2568 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ